สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บอย พิษณุยอมจ่ายเปิดราคาค่าคลอดลูกสาวคนแรกที่ไม่ธรรมดา ลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับสำหรับน้องเฟรย่าลูกสาวคนแรกของบอย พิษณุกับภรรยาชาวต่างชาติ โดยในครั้งนี้หนุ่มบอยได้เลือกให้ภรรยานั้นคลอดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และใช้วิธีการคลอดแบบธรรมชาติโดยค่าคลอดปกติหรือ normal delivery ราคา 85,000 บาท คลอดปกติโดยการฉีดยาชาที่ไขสันหลัง หรือ normal delivery with epidural block ราคา 99,000 บาท ผ่าตัดคลอดหรือ cesarean section ราคา 19,000 บาทในครรภ์แฝดหรือ twin cesarean section ราคา 199,000 บาท โดยเมื่อวานที่ผ่านมาในอินสตาแกรมของคุณบอย พิษณุได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมระบุแคปชั่นว่ารอทั้งวันแล้วครับลูกออกมาเจอกันเถอะป๊าป๊าต้องหาอะไรทำแก้เครียดรอหนูไปพลางๆขอบคุณทุกข้อความที่ส่งกำลังใจมาให้อแมนดาด้วยครับคงอีกไม่นานแล้วครับอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ